สวัสดีทุกท่านครับ คืนนี้เราก็จะมาใช้โปรแกรม HoloPort พิมพ์ตำแหน่งดวงดาวกันเลยนะครับ ผมก็นำท่านเข้าสู่การใช้โปรแกรม HoloPort พิมพ์ตำแหน่งดวงดาวกันนะครับ ผมก็ดับเบิลคลิกที่ HoloPort ตรงตรงโฟลเดอร์ของ HoloPort นะครับ แล้วก็มาดับเบิลคลิกที่ที่ HoloPort นะครับ ตรงนี้ผมก็พิมพ์ไปเลยนะครับ วันอังคารนะครับ ตรงกับวันนี้นะครับ วันอังคารนะครับ วันอังคารที่ สิบหก ธันวาคมนะครับ เวลาก็ตลาดปิดทำการนะครับ สิบหกจุดสามศูนย์ น.นะครับ วันอังคารที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น.ตลาดทำการปิดนะครับ ตรงกับประเทศไทยกรุงเทพมหานครนะครับ จานสามร้อยหกสิบองศานะครับ เราก็สั่งพิมพ์ตำแหน่งดวงดาวมาได้เลยนะครับ ตำแหน่งดวงดาวมาเรียบร้อยแล้วครับ ตรงกับวันอังคาร ที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ เวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น.นะครับ เรามาดูตำแหน่งดาวจันทร์กันนะครับ ตำแหน่งดาวจันทร์จะอยู่ที่ ราศีตุล สิบสี่ องศา สี่สิบหก ลิบดานะครับ ตำแหน่งดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีธนู ยี่สิบสี่ องศา ยี่สิบเอ็ด ลิบดานะครับ เวลา สี่โมงครึ่งนะครับ ทีนี้เราก็จะมาลองพิมพ์ตำแหน่งดวงดาวของวันอังคารที่ สิบหก เหมือนกันนะครับ เป็นเวลาที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเปิดทำการตอนเช้านะครับ เวลา เก้าโมงสี่สิบห้า นะครับ ก็จะพิมพ์ออกมาอีกใบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็พิมพ์มาเรียบร้อยนะครับเป็นตำแหน่งของ ของวันอังคารที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้าโมงสี่สิบห้า ตอนเช้าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเปิดทำการนะครับ ตำแหน่งดาวจันทร์อยู่ที่ราศีตุล สิบเอ็ด องศา ยี่สิบเอ็ด ลิบดานะครับ ตำแหน่งดาวอาทิตย์อยู่ในราศีธนู ยี่สิบสี่ องศา สาม ลิบดานะครับ